ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มสวยๆครับผมโอ้โหเป็นไง ปรับธีมสีส้มแบบนี้ครับผมอย่างสวยเลยนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ตามใจชอบครับผมสวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจากสเปคคอมกันครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามา ประกอบคอมตู้ปลาแต่งเต็มสุดอลังการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคส Lian li O11 Vision Compact นะครับพร้อมกับจอเสริมจอเล็กนะครับมีทั้งจอเสริมจอเล็กนะ8นิ้วนะครับแล้วก็ชุดน้ำมีหน้าจอนะครับในส่วนของสเปคคอมนะผมก็เป็นตัว Intel Core i5 U5225F นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับแต่เป็นกล่อง NEXT ก็ช่วยประหยัดงบนะครับในส่วนของตัว CPU เนี่ยก็เร็วแรงนะผมไม่ว่าจะเล่นเกมตัดต่อไลฟ์สดก็ทำได้อย่าง รวดเร็วนะครับในส่วนของ เมนบอร์ดครับก็เป็นตัว ASRock B860M Pro RS Wi-Fi นะครับรับ Wi-Fi และ Bluetooth ได้ในตัว รองรับการอัปเกรดในอนาคต ในส่วนของแรมครับผมก็เป็นแรม32 GB bus 5,600นั่นเอง ก็ช่วงนี้แรมก็ราคากำลังจะขึ้นนะครับถ้าใครกำลังอยากจะประกอบคอมใหม่ก็รีบตัดสินใจนะครับเพราะจะแพงขึ้นนู่นแหละ 15,000 บวกลบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนการเก็บข้อมูลครับผมความจุ 1,000 กิกนะครับตัวนี้ โอเคชุดน้ำ3ตอนเนาะแล้วก็การ์ดจอก็ได้เห็นกันแล้ว5060เนาะแล้วก็ ในส่วนของสายไฟครับผมก็ เป็นสายไฟแต่งเรลลี่เลยครับผมสวยๆนะครับงานดี งานเนียบแน่นอน เมนบอร์ดออกมาเลยละกัน เขาก็จะมีเสา Wi-Fi เสาบลูทูธด้วยนะครับอย่าลืมก่อนใช้งานเราก็ต้อง ขันน็อตใส่ด้านหลังเมนบอร์ดด้วยนะครับไม่งั้นตัวเมนบอร์ดจะรับสัญญาณได้น้อยนะครับ ปิดแบบนี้ไปก่อน นี่ ในส่วนของ หน้าตาเมนบอร์ดนะครับก็แบบนี้เลยครับเรียบๆสวยๆ ใส่แรม4แถวนะครับ M2 ได้1 2 3ตำแหน่งนะครับการ์ดจอ PCIe ตรงนี้1จุดตรงนี้1จุดนะครับนี่ก็เป็นการ์ด Wi-Fi หลัง Back I/O ครับ แกะนี่ออกเลย โอเคเรียบร้อย พร้อมติดตั้ง ต่อมาครับมาแกะ CPU กัน พัดลมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับเราใช้เป็นชุดน้ำแทน มีลูกค้าบางคนถามแอปบอกว่าเอ้าทำไมอันนี้คืออะไรไม่ได้ใช้หรอนะครับ ถ้าอัปเกรดซิงค์แล้วชุดน้ำแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับมันเป็นซิงค์แถมมา นี่ โอเค ใส่กันเลย ครับ โอเค อ่ะ กดลงไป ปั๊บ เรียบร้อยครับผมติดตั้ง CPU ต่อมา แรม ฟับ แรมนี้แกะทางไหนวะ เจอแล้ว นี่ ปึ๊บ อ่ะลอกอันนี้ออก ลอก ชุบ อ่ะ ใส่ครับ ชุบ ใส่ ชุบ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับต่อมา ติดตั้ง M2 ก็ มีซิงค์ ระบายความร้อนนะครับ ราคา M2 ก็กำลังจะขึ้นด้วยนะครับก็ใครกำลังวางแผนเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดจอ M2 แรมอะไรพวกนี้นะครับโอกาสขึ้น ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็เอา พลาสติกออกฟึบ แกะตรงนี้แหละก็ระบายความร้อน M2 ทั้ง ด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ นี่เห็นไหม มีซิลิโคนทั้งบนทั้งล่าง ตัวนี้ก็ตัวแรงเลยนะครับฮาชิมิอ่านเขียน 7,450 เมกะไบต์ต่อวิ มี ไขควงมาให้เราด้วย แพ็กเกจทำมาดูดีนะครับแล้วก็มีแผ่นแปะ ระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับนี่ ใส่ ทำให้การอ่านเขียนเสถียรมากยิ่งขึ้น โอเคล็อกเรียบร้อยแล้วนะ อ้าว แอดไปวางไว้ไหนวะทุกคน โอ้อยู่นี่นี่เอง โอเคต่อมาครับเดี๋ยว ขอเคลียร์โต๊ะก่อนแล้วเราก็จะเอาชุดน้ำออกมานะครับเราจะติดตั้งฐานชุดน้ำเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตขั้นตอนต่อไปชุดน้ำที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตัว Thermalright ครับผมตัวนี้ก็เป็น Forsen Warframe Ultra นะครับนี่ก็พัดลมนะครับ จะคล้ายๆตัวเดิมเลยนะครับแต่ ตรงบล็อกน้ำเนี่ยจะมี ขอบขึ้นมา ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับดูมีมิตินะครับเห็นไหมนี่ จะเป็นขอบแดงๆแบบนี้เลยผมแดงตัดดำสวยๆแบบนี้แล้วก็ มีหน้าจอนะครับ หน้าจอก็สามารถถอดออกได้กลับได้นะครับแต่จะไม่มี ไฟเหมือนรุ่น Grand Vision นะครับ Grand Vision จะมีไฟ RGB แล้วก็ส่องทะลุเห็นขอบตรงนี้แต่นี่ก็คือจะเป็น สีแดงตายตัวไปเลยนะครับไม่ได้มีไฟ RGB ตรงขอบนะจะมีแค่ หน้าจอแค่ตรงนี้นะครับส่วนไฟพัดลมก็เต็มวงปกติเลยนะครับ โอเคต่อมาครับเราก็จะเตรียมใส่ ฐานตัว ปั๊มน้ำนะครับ ก็จะขันน็อตบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเราจะดัดสายให้มันโค้งแบบนี้ นะครับ กล่องอุปกรณ์ นี่ก็เป็นสายซิงค์ หน้าจอนะครับไทป์ C เป็นกล่องอุปกรณ์ โอเค เตรียมน็อตก่อน ในกล่องเขาจะบอกนะครับว่า อันไหนใช้กับอันไหนบ้าง โอเคน่าจะครบแล้วล่ะ อันนี้เราก็ขยับให้ตรงกับ LGA 1700 นะครับโอเค ปึ๊บ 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 แล้วก็ประกบ นี่แบบนี้ วางลงไปแบบนี้ก่อน ครับ LGA 1700อ้าวเรียบร้อย กระเด็นกระดอนหายไปไหนแล้ว ได้แล้ว ใส่ไปนี่ แกะน็อตออกมา แล้วก็ใส่ฐานลงไป เอา ลืม เนี่ย โอเค แล้วก็วางนี้ให้มันตรงเสมอกัน ค่อยๆขัน โอเคนี่ก็ ตรงละ ตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็ ระหว่างขันเราก็ ใช้นิ้วชี้ จิ้มล็อกให้มัน ไม่ขยับมากนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเบี้ยวแล้วมันจะติด ปั๊มน้ำเบี้ยวตามนะครับ พอเราขันมือแน่นดีแล้วนะครับเราก็เอาไขควงเข้าไปขันเสริม เท่านี้ก็ เตรียมฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว มาเตรียมมาใส่ตัวเคสนะครับเดี๋ยวเตรียมเคสสักนิดนึงแล้วกันนะครับตัวเคส ลูกค้าเนี่ย request มานะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ตะแกรงตรงเนี้ยนะครับให้เป็น กระจกนะครับมองเห็นแบบพาโนรามาเนาะเพราะเคส Lian li O11 Vision Compact เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้2รูปแบบนะครับ ดึงออกให้ดูแบบนี้เลย ไม่ออก เล่นตัว โอเคครับแล้วก็ ต้องเอาตะแกรงตรงนี้ออกด้วยนะครับ ตะแกรงตรงนี้แล้วก็คานตรงนี้นะครับเอาออก โอเคเดี๋ยวเรามาแปลงเคสกันนะครับ ก็ต้องขันน็อต นะขันน็อตแล้วก็สไลด์ออก ตัวนี้ก็จะได้เป็นกระจกนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูหลังจากเราถอดประกอบเรียบร้อยแล้ว ที่แอดป๊อกสลับ พัดลมมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวหม้อน้ำเนี่ยมันต้องติดตั้งด้านหลังตัวเคสนะครับแล้วก็จะทำให้ธีมพัดลมมันเหมือนกันนะครับทั้งเครื่องก็คือนี่จะเป็นธีมพัดลมตัวนี้นะครับจะเอามาเป็นตัวเป่าลม แทนนะครับเป่าอัดหม้อน้ำนี่ มาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะมาไว้แบบนี้ นี่ มันจะได้เข้ากันกับตัวพัดลมระบายความร้อนตัว เคสนะครับเป่าลมอัดเข้าไป หม้อน้ำนะครับแล้วก็ ใช้พัดลม หม้อน้ำที่แถมมาให้ดูดออกอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นพัดลมประกบ6ตัวเลยนะผม หน้า3หลัง3นะครับก็จะช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น อัปเดตขั้นตอนต่อมานะครับตอนนี้ก็ได้เปิดเหม่งเรียบร้อยแล้วนะโอเค เราเอาเมนบอร์ดมาใส่เลย ปึ๊บเคสตัวนี้ก็ มาตรฐานลี่นะครับประกอบง่ายเก็บสายง่ายนะครับ โอเคก็เดี๋ยวขันน็อต เรียบร้อยเนาะแล้วก็เว้นข้างล่างไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ซ่อนสายไว้ใต้บอร์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเนาะว่าจะทำอะไรต่อ ครับอาจจะเสียบสายพวก USB Audio อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จากที่คิดไว้ก็เดี๋ยวจะติดตั้งตัว หม้อน้ำต่อนะครับเราก็จะมา ติดตั้ง supply นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วก็เตรียมใส่ชุดน้ำเลยนะครับนี่ชุดน้ำก็อ้อมมาใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับอาจจะไม่เห็นหน่อยนะครับ ฟังเสียงเอาแล้วกัน ก็จะมาในลักษณะนี้ เห็นไหมชุดน้ำติดตั้งด้านหลังแบบนี้ นี่เห็นไหมก็จะเป็นทางลมออกพอดี อ่ะเดี๋ยวปรับแสงให้นิดนึง นี่ครับเห็นไหมนี่ก็จะเป่าลมออกจากด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ ส่วน ตัว ปั๊มน้ำนะครับโยนเอาไว้ฝั่งนี้นะครับเอาเข้าไป โอเคตอนนี้เราก็กำลังทำการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับผมปั๊มน้ำสวยมากเลยนะครับสีแดงแล้วก็เอาจอออกนะครับจะได้ติดตั้งง่ายแล้วส่วน ฐานนะครับตอนแรกติดตั้งไว้ด้านบนนะครับแต่พอดีแอดป๊อกมองผิดนะครับก็สลับมาเป็นด้านข้างแทนเพราะว่ารูน็อตมันอยู่ตรงนี้นะครับโอเค อ่ะดึงพลาสติกออก ใส่ซิลิโคนอย่างดีครับผม MX4 อุ้ย ปึ๊บนะครับ ระบายความร้อนดีๆเลย เราก็เล็งน็อตตรงนี้ให้มันตรงกันนะครับ ขันน้ำร่องก่อน ลง โอเคลงแล้วอ๋อ เมื่อยนิ้วกันเลยทีเดียว ก็ขันให้มันเสมอกัน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับเดี๋ยวพวกเสียบสายไฟชุดน้ำสายปั๊มน้ำนะครับแล้วก็สายไฟเลี้ยง CPU เมนบอร์ดนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป แล้วก็มาอัปเดตงานกันเลยนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยตั้งโดเดเลยครับอันนี้ก็คือ สายไฟเลี้ยงตัว การ์ดจอนะครับ8 pin ที่จริงมันมี8บวก8นะแต่มันถอดออกได้ป๊อกก็ถอดให้เหลืออันเดียวนะครับเวลาเสียบมันจะได้ดูง่ายแล้วก็ดู เรียกว่าอะไรดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับก็เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นสายไฟ RGB วิ่งนะครับตัว ปลายสายนู่นจะเสียบกับตัว power supply นะครับอันนี้ก็เหมือนกันปลายสายเสียบกับ power supply แล้วก็ สายไฟเลี้ยง CPU นะครับ8บวก4 pin นะครับ power supply ที่ใช้ก็ เป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับตัวคุ้มมาก Enerec 750 วัตต์นะครับ มาตรฐานประหยัดไฟ 80 พัทนะครับประกันยาวๆ3 ปีแล้วก็มี ระบบป้องกันไฟเต็มระบบเลยนะครับ ไว้วางใจได้เนาะ โอเคแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติม ส่วน อันนี้นะครับ สายไฟเลี้ยงตัว สายไฟส่งข้อมูลนะครับสายไฟส่งข้อมูลหน้าจอนะครับ เอามาติดตั้งเลยก็ได้เอา นะครับ เป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะแล้วก็มาประกบ อันนี้โอ้แดงแต่ดำโคตรสวย แล้วก็ เสียบสายไฟส่งข้อมูลปุ๊บ อันป๊อกก็จะร้อยใส่ตัวซิงค์นะครับมันจะได้ดู เรียบร้อยเนาะ โอเคในส่วนต่อมานะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็น หน้าจอนะครับบอกสถานะเครื่องหรือว่าจะเป็นหน้าจอที่2ก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็ก ติดตั้งแบบนี้แล้วก็ เชื่อมสายไฟนะครับอ้อมไปด้านหลังแล้วก็มาเสียบตรงพอร์ต USB ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เสียบมันจะปรับไฟไม่ได้นั่นเอง โอเคก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะจริงๆก็ใกล้เสร็จแล้วก็ อัปเดตส่วนที่เหลือก็คือในส่วนของตัวพวกพัดลมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ sync หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ความเร็วรอบพัดลมเนี่ย sync ทั้งหมดโดยใช้ตัว CPU fan ในการคุมความเร็วรอบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ sync RGB ทั้งหมด นะครับ ในส่วนของตัวไฟพัดลมเนาะส่วนตัวคุมไฟ อันนี้นะครับเดี๋ยวลี่ก็จะใช้โปรแกรมแยกนะครับคุมไฟผ่าน controller USB ตัวนี้เนาะ ส่วนไฟพัดลมด้านหลัง ครับไอ้ป๊อกไม่ได้ sync นะครับเพราะว่ามันไม่เห็นอยู่แล้วก็เลยไม่เสียบก็ได้นะครับเพราะว่าที่มันเห็นก็มันเห็นแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่ได้เห็นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เสียบไฟ RGB พัดลมด้านหลังนะครับ โอเค อ่ะ ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเตรียมติดตั้งตัวการ์ดจอ เครื่องนี้ก็มีทั้ง ธีมดำแล้วก็ธีมขาวเลยนะครับก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างได้นะครับตัวนี้ก็ ดำดุนะครับโอเค การ์ดจอก็ เอาอะไรล่ะ นี่ครับการ์ดจอก็ตัวนี้เลยผม Palit ตัวเริ่มต้นนะครับ5060ตัวนี้ก็ เป็นตัวคุ้มประหยัดงบนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะแต่งสวยแต่แบบ งบ ไม่บานปลายฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ขอแกะ นี่ เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์มาให้นะครับ ก็ติดตั้งการ์ดจอ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ติดตั้งตัว กระจกแค่นั้นเอง นะครับก็เป็น หน้าตาธรรมดา ครับ ต่อหน้าจอได้ สีหน้าจอ Display Port 3 HDMI 1 โอเค ติดตั้งเลยแล้วกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มแต่งสวยครับนี่เป็นไง โอ้โห สวยงามดุดันพรีเมียมนะครับเหลือใส่หลังคาให้นะแอดป๊อกยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวอะไรตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ นี่ครับ ประกอบเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่มันติดตั้งไม่ได้นะครับตัว ต้องงอ ขามันนิดนึงนะครับงอขาตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้สองแง่งเนี่ยเห็นปะ เนี่ยสองแง่งตัวเนี้ยนะครับมันก็เลยลงครับ โอเค นี่ก็สายไฟ เลี้ยงเมนบอร์ด24 pin นะครับส่วนนี้ก็เป็นสายไฟ เลี้ยงการ์ดจอนะครับก็มีแบบกับหัวสายนิดนึงนะครับเพราะว่าการ์ดจอ Palit เนี่ยมันขั้วมันไม่เหมือนกันก็ต้องพลิกสายแล้วก็เสียบใหม่นะครับแล้วก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ถอดถาดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับจริงๆก็ใส่ได้นะครับแต่ พอเราใส่สายวิ่งนั่นแหละไอตัวปุ่ม control ด้านหลัง มันสูงเกินพอสูงเกินมันจะใส่ได้ตัวเดียวนะครับก็เลยถอดออกมา2อันเลยนะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ถามว่าในอนาคตจะใส่ฮาร์ดดิสก์ ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ อาจจะต้องปรับตำแหน่งสายนิดนึงนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลง Windows Setup ไฟแล้วก็ test ระบบต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูหลังจากที่เซตไฟต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าคอมเครื่องนี้จะสวยงามแค่ไหนไปกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มสวยๆครับผมโอ้โหเป็นไง ปรับธีมสีส้มแบบนี้ครับผมอย่างสวยเลยนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ตามใจชอบครับผมตัวพัดลมนะครับผมเป็นธีมเดียวกันนะครับเห็นไหม นี่พัดลมด้านหน้านะครับดูดลมเข้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยด้านล่าง3ข้าง3ด้านหลังอีก2นะครับแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่นะครับก็คือดูดลมเข้า <laughs> ด้านล่าง3นะครับแล้วก็ด้านข้าง อีก2เป็น5ตัวแล้วก็ดูดลมออกนะครับตัวนี้อีก3แล้วก็ด้านหลังหม้อน้ำที่แอดป๊อกติดตั้งเอาไว้ข้างหลังนะครับนี่ก็ เป็นการ flow อากาศกับเคส Lian li O11 Vision Compact นะครับเพราะว่า ด้านบนมันก็เป็นกระจกทึบเนาะด้านข้างก็เป็นกระจกทึบ ด้านนี้ก็เป็นกระจกทึบนะครับก็เลยต้องดูดลมเย็นจากด้านข้างด้านใต้แล้วก็เป่าออกด้านหลังนั่นเองนะครับเป็นไง สวยงามครับผมหายห่วงเรื่องการระบายความร้อนได้เลยนะครับพัดลมหม้อน้ำ6ตัวครับผม หน้า3หลัง3นะครับตามที่แอดป๊อกพาประกอบไว้นั่นเอง แล้วก็ดูโหมดไฟครับผมเอกลักษณ์เฉพาะของ Lian li นะครับนี่ วิ่งวิ่งแบบนี้ครับผมดู สวยงามมากๆนะครับ จับคู่กับชุดน้ำมีหน้าจอแบบนี้เลยนะครับสามารถเปลี่ยนรูปภาพเป็นวิดีโอได้ ด้านบนครับผมจอเสริมนะครับบอกค่าสถานะเครื่อง นี่แล้วก็มี CEO มาคุมด้วยนะครับ พัดลม ออกแบบมา3มิติแบบนี้เลยนะครับด้านข้างแล้วก็ นี่มองจากมุมนี้ผมนี่ก็3มิติแล้วก็มีไฟตรงขอบแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับอ่ะใคร ดูแล้วนะครับลองดูเป็นแนวทางนะครับเครื่องนี้แอดป๊อกก็ ทำทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับมีแบบให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าจัดเป็นธีมดำสวยๆผมจบไปในงบประมาณ 50,000 บวกลบเท่านั้นเองนะครับได้ คอมแรงคอมสวยนะครับเอาไว้แต่งห้องทำคอนเทนต์ตั้งโชว์ได้หมดเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งหน้าจอนะครับ เอามาจับคู่กับหน้าจอ 27 นิ้วแบบนี้เลยเนาะโอเคใครอยากได้คอมสวยสเปคแรงแบบนี้ผมนึกถึงแอดป๊อกจัดสเปคคอมได้เลยผมโดโปรแกรมเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับ โอเคจัดให้สวยๆเลยครับ